ถนนมันมีแต่หินแต่กรวดเต็มไปหมดเลย
โอ้โห
โอ้โอ้
พี่รัฐทำอะไรของพี่นะ พี่ชนคนนะ
ฮะ
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลย
นี่พี่ไม่ได้ทำอะไรเขาเดินตัดหน้า เดี๋ยวลงไปดูก่อน
ไม่พี่เดี๋ยวเราจะเป็นฝ่ายผิดนะ
อาเลีย พี่อาจจะทำไม่ถูกแต่พี่ไม่ใช่คนเลวปล่อยให้เขานอนตายไม่ได้หรอกนะ
นี่แต่ว่า น่ารำคาญชะมัดเลยนิสัยนี่เปลี่ยนยากสินะเพราะความเป็นคนดีของเขา เขาก็เลยเสียมามากเลยหวังว่าจะไม่พาเราซวยไปด้วยในรอบนี้นะ
ตอนนี้ปูรับไปแล้วนะถึงตาเธอดิชา
พี่คะคอยดูให้ดีนะคะ การแสดงของพวกฉันเนี่ยจะทำให้พวกนั้นน่ะจ๋อยไปเลยค่ะ
ขอทางหน่อย
โอ้ย
อย่าเข้าใกล้ครับถอยหน่อย
เป็นอะไรไหมเนี่ย
เขาดูสิ
เป็นไงบ้าง
โอ้โหเขาบาดเจ็บดอกคุณพระช่วยเขาเลือดไหลใหญ่เลยเขา
นี่
โอ้ตายแล้วคุณพระช่วยสามีค่ะเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยสามีฉัน
ตายด้วยอย่างนี้ ตายจริง
โอ้ตายแล้วโธ่
สงสาร
โธ่สามีของฉัน คุณฆ่าสามีของฉันตายน่ะคุณทำได้ยังไงกันเนี่ย
เขาวิ่งตัดหน้ารถเองนะครับ
นี่ ตอนขับรถน่ะคุณไม่ดูทางเลยหรือไงไม่เห็นสามีของฉันเหรอคิดว่าเป็นเจ้าของถนนหรือไงฮะ คิดว่าขับรถชนคนแล้วก็ชนได้อย่างนั้นเหรอ
ฉันบอกพี่แล้วใช่ไหม บอกบอกว่าอย่าลงจากรถนะพวกบ้านี่สร้างสถานการณ์บอกให้อยู่ในรถนะ We are getting late let's go
นี่เธอเธอพูดอะไรเนี่ยพูดภาษาอังกฤษอย่างนั้นเหรอ ฮะ ฉันก็พูดเป็นนะ และฉันเข้าใจภาษาอังกฤษด้วย
เธอรู้เหรอ
Yes I know เพราะว่าฉันหูตากว้างไกลไง ฉันน่ะจะบอกให้นะว่าคุณชนแล้วหนีแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แย่มากเวลาคนรวยพูดภาษาอังกฤษเมื่อไหร่เนี่ยพยายามทำให้คนจนน่ะดูโง่ก็แค่นั้นเองแหละ
หุบปากได้เลยฉันไม่อยากทะเลาะกับคนอย่างเธอนี่ฟังนะพวกเราไม่ได้ชนเขาเขาวิ่งตัดหน้ารถเราเองต่างหากเล่าจริงๆไปกันเถอะเร็ว
เฮ้นี่ คิดจะหนีอย่างนั้นเหรอถ้าเธอพูดอีกทีนะ ฉันจะสั่งสอนเธอแน่ยีบ้าเอ้ยกล้าบังอาจชนสามีฉันแล้วก็กล้าทำเป็นเก่งใส่ฉันอย่างนั้นเหรอฮะ เธอนี่มันเหลือเกินจริงๆเลยฉันจะโทรแจ้งตำรวจให้มาจับพวกแกเข้าคุกให้หมดเลย
เก่งมากดิชา เธอทำได้ดีมาก ทั้งสามคนกำลังประหม่าแล้วล่ะ เราทำหน้าที่ได้ดีมาก ถึงตาพี่ปราเกียร์แล้ว
และนี่พวกคุณเนี่ย
อืมอะไร
พวกคุณน่ะจะมัวยืนมองอะไรกันอยู่ล่ะฮะไม่ช่วยคนไม่มีทางสู้เหรอฉันต้องการความยุติธรรมและฉันต้องการแก้แค้นให้สามีฉัน
พวกนั้นโฟกัสไปที่ดีชาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเอาเอกสารตอนที่พวกนั้นกำลังชะล่าใจอยู่ เอกสารอยู่ที่ไหนนะ พอได้เอกสารมาเมื่อไหร่ เราจะให้บทเรียนพวกนั้นจะไม่ลืมเลย อยู่ตรงนี้ไหมนะ ฉันต้องเสี่ยงแล้ว นี่เป็นโอกาสครั้งสุดท้าย ถ้าหาเอกสารไม่เจอแล้วก็ พวกนั้นจะทำชีวิตของเรายุ่งยาก เราจะต้องหาให้เจอ
นี่พวกเธอขู่เราเหรอ
นี่แหมแม่คุณอยากจะคิดอะไรก็เชิญเลยนะแต่อย่าคิดว่าฉันกลัวพวกเธอฉันน่ะไม่กลัวใครหน้าไหนทั้งนั้นแหละถ้าเจอแล้วก็ฉันตบหน้าหงายแน่อย่าหาว่าฉันขู่ล่ะ
ดิชานี่เข้าถึงบทบาทมากเลย ขนาดสำเนียงยังเนียนเลย เธอเหมือนคนคนนั้นจริงๆ แต่พี่ปราเกียเจอเอกสารหรือยังนะ
พี่ปราเกียอยู่ในรถแล้วขอให้เจอที่เถอะ ถ้าเราได้ของมาเมื่อไหร่แล้วก็ขอตบส่งท้ายสั่งสอนสักหน่อยเถอะนะ
นี่ฟังนะ
ขอความยุติธรรมชาวบ้านเอ๋ยช่วยฉันขอความยุติธรรมทีพวกเขาชนสามีฉันและไม่ยอมรับผิดเจ้าค่ะช่วยฉันด้วยนะคะแจ้งตำรวจเลยค่ะ
นี่ฟังก่อนสิ ฉันคุยกับเธอก็ฟังสิ นี่มองรถเราบ่อยๆทำไม
ฉันเห็นว่าพวกเธอเนี่ยมีรถคันใหญ่แค่ไหนพวกเธอก็หัวใจคับแคบนิดเดียว
คุณน่ะไม่จริงหรอกนะไม่งั้นเราไม่ลงมาดูหรอกนะ
โอ้ยไม่จริงเลยไม่จริงที่ลงมาดูความเสียหายที่ก่อไว้เนี่ยกะว่าจะฟาดหัวเราด้วยเงินใช่ไหมล่ะฮะแต่ว่าเงินเนี่ยซื้อคนอย่างฉันไม่ได้หรอกเงินไม่มีค่าสำหรับฉันและฉันไม่ต้องการเงินของพวกคุณด้วยขอให้รู้เอาไว้เลยถ้าไม่ขยับแล้วก็ฉันตบหน้าหงายจริงๆด้วยอย่าหาว่าฉันขู่นะ
เราจะคุยกับเธอไปทำไม ไม่ควรลดตัวไปคุยด้วยเลย ไปเธอเราสายมากแล้วนะ นี่ธนุไปได้เลย
นี่หล่อนจะไปไหนฮะ ฉันจะนอนขวางหน้ารถแล้วดูสิว่าจะกล้าขับทับฉันไหม
ดีชาเริ่มเล่นโอเวอร์เกินไปแล้วนะ ถ้าอาเลียจับได้แล้วก็แผนแตกแน่นอนละ
นี่คุณผมไม่ได้ตั้งใจชนเขานะแต่เขาวิ่งตัดหน้ารถผมเอง
แต่ว่าทุกคนที่นี่น่ะเป็นพยานได้ว่าคุณเนี่ยขับรถชนสามีของฉันและไม่รับผิดชอบอะไรเลยฉันพูดถูกหรือเปล่าเขาน่ะขับรถชนสามีฉัน
ใช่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 เขานั่นแหละ
ใช่แล้วเลวคนเลว
หลายคนที่นี่ก็เห็นเหตุการณ์ด้วย อยากจะจัดการปัญหาตรงนี้หรือจะให้ฉันเรียกตำรวจมาเคลียร์ล่ะ
อย่าอย่าเออ ไม่ต้องเรียก
แต่งงานกันยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าพวกคุณก็มาพรากเขาไปจากฉันซะแล้วแล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะฮะ ฉันต้องทำยังไงต่อไป ฉันจะแก้แค้น ฆ่าให้ตายทั้งสามคนเลย
ข้าเราจะได้ประโยชน์อะไรเล่า
แล้วอยู่ไปพวกเธอมีประโยชน์มากนักหรือไงฮะอยู่ไปน่ะก็ทำประโยชน์อะไรไม่ได้ตอนสามีฉันยังอยู่เนี่ย ฉันน่ะไม่เคยทำเขามีความสุขเลยอย่างน้อยๆก็ขอให้วิญญาณเขาเนี่ยไปอย่างสงบจำเอาไว้อย่างหนึ่งเลยนะถึงคราวนี้พวกแกจะรอดไปได้แต่พระรามท่านน่ะจะไม่ไว้ชีวิตคนอย่างพวกแกเด็ดขาดเลยเขาจะต้องให้พวกแกน่ะมีแต่ความทนทุกข์ทรมาน
เราเข้าใจนะว่าเธอเศร้าเนอะแต่ว่าเรื่องแบบนี้มาเนอะ
ฉันไม่ยอมเป็นอันขาดเลยให้ตายสิพวกเขาน่ะจะต้องตายตกตามสามีของฉันไป
ฉันพอแล้วหุบปากสักทีเอาเงินให้เธอไปเลยปะพูดมากอยู่ได้น่ารำคาญจริงๆเลย เงียบสักทีเถอะนะ พี่รัฐไปกันเถอะท่านนายคงจะไปถึงแล้วเราสายมากแล้วนะไปได้แล้วเร็ว
นี่ จะไปได้ยังไงกันยะ คิดว่าฉันน่ะจะยอมให้ไปหลังจากที่ทำอะไรไว้อย่างนั้นเหรอน่าจะถามสักนิดว่าสามีฉันเป็นอะไรไปไหมน่าจะดูก่อนว่าเขาตายหรือเปล่าควรจะพาเขาไปส่งที่โรงพยาบาลด้วยซ้ำน่ะเผื่อว่าเขาอาจจะมีทางรอดก็ได้ คนอย่างพวกแกน่ะมันน่าสมเพชตอนเขายังไม่ตายก็ไม่ยอมช่วยเหลืออย่างน้อยก็น่าจะให้เกียรติเขาบ้างสิ
กระเป๋านี่นะ นี่อาเลียเก็บเอกสารเอาไว้ในนี้ไหมนะ ยังพอมีเวลาเราต้องไปที่หลังรถแล้วดูว่าเอกสารอยู่ในกระเป๋านั่นไหม มันถูกล็อกเอาไว้นี่ เหมือนจะต้องมีรหัสด้วยเลยนะ แล้วจะเปิดยังไงดีล่ะเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเซ็ตเอาไว้ยังไงอ่ะมันควรจะเป็นเลขรหัสอะไรนะวันเกิดอาเลียไหม ไม่ไม่ วันเกิดธนุล่ะ จะทำยังไงดีพวกเขาจะกลับมาที่รถแล้วจะเปิดกระเป๋ายังไงดีล่ะ เออนี่ใครโทรมาเวลานี้อีกเนี่ย นี่คุณไม่เข้าใจได้ไง ถ้าฉันตัดสายก็แปลว่าฉันไม่ว่างนะสิค่อยโทรกลับมาใหม่ได้ไหมคะเนี่ยฉันไม่ว่างอยู่นะ
นี่ คุณจะมาใส่สามีแล้วตอนนี้ยังตะโกนใส่เขาด้วยเหรอ
เออก็เออคือคุณโทรมาตอนฉันยุ่งอะ แล้วแล้วนี่เบอร์มือถือใครเหรอ
นี่เหรอ ที่จริงแล้วโทรศัพท์แบตหมดนะแถมสัญญาณก็ห่วยด้วยผมก็เลยเออคุณชื่ออะไรนะ
เอาทัดครับ
อ๋อผมใช้โทรศัพท์ของอัลทัช เขาใจดีมีน้ำใจมากเลย นี่ ผมไม่ได้ยินเสียงคุณตั้งนานแล้วนะรู้หรือเปล่า
ก็แค่วันเดียวเองนะคะ
ตอนไม่ได้อยู่กับคุณเนี่ยวินาทีเดียวก็ยาวนานรู้ไหมผมคิดถึงคุณมากแค่ไหนเนี่ยนี่ผ่านมาตั้งวันหนึ่งแล้วนะที่ไม่ได้เห็นคุณไม่ได้ยินเสียงคุณผมมั่นใจคุณคงคิดถึงผมด้วย คงเป็นห่วงผมใช่ไหม
เป็นห่วงมากเลยด้วยค่ะ
อ๋อ ขอโทษนะความผิดของผมเองไม่เคยคิดว่าฝนจะทำให้ผมหยุดไม่ได้เจอคุณได้ตอนฝนไม่ได้ตกเราเจอกันแต่ทุกครั้งก็อยู่ห่างกันฝนจะตกลงมาทุกทีเราอดเจอเพราะสายฝนอีกอย่างเออ ผมก็ใช้โทรศัพท์ไม่ได้แถมเที่ยวบินก็ดีเลย์วันนี้มันแย่สุดๆไปเลยแต่ไม่ต้องห่วงนะผมกำลังจะกลับไปหาคุณแล้วทุกอย่างไม่เป็นไรทุกอย่างโอเค ผมทนห่างคุณไม่ไหวอีกแล้วล่ะ
คือว่าฉันเออไม่สะดวกคุยตอนนี้ว่าฉันโทรกลับหาคุณแล้วกันนะคะ
อะไรเนี่ย ผมเพิ่งจะบอกคิดถึงคุณมากแค่ไหนแล้วมาบอกว่าค่อยคุยที่หลังอย่างนั้นเหรอคุยตอนนี้เลยสิบอกว่าคุณทำอะไรยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาแต่ผมมั่นใจคุณต้องคิดถึงผมนอนหลับสบายไหมหรือว่าไม่หลับเพราะคิดถึงแอบฝันถึงผมไหมบอกผมมานะ เราทะเลาะกันในฝันหรือว่า
เออนี่คุณครับขอคืนได้ไหมอ่ะ
เออหรือว่าจูจีกัน บอกสิ
ฟังนะคะ เออคุณคุณจะถึงบ้านตอนไหนเหรอ
อ๋อคงจะตอนเย็นๆนะนะตอนนี้อยู่สนามบิน
ฉันรอถึงตอนเย็นไม่ได้ ฉันต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองแล้ว ฉันต้องขโมยเอกสารและช่วยปกป้องทรัพย์สินของอาบี เราปล่อยให้พวกนั้นได้ไปไม่ได้เด็ดขาดเลย
โอเคคิดอะไรอยู่นะ
เออฟังนะคะคือว่าคุณอะถึงบ้านตอนเย็นเดี๋ยวฉันจะเล่าทุกอย่างให้คุณฟังเองโอเค
โอเคผมกำลังจะกลับแล้ว
แล้วเจอกันตอนเย็นค่ะบาย
ฮัลโหลฟุกี้อย่าเพิ่งวางซิ
อืม เด็กคุณครับขอคืนได้ไหม
อืม ขอโทษอีกสายนะ
โอ้โห
แหมปราเกียร์พูดถูกนะมันดีกว่าที่คุยกันต่อหน้าไม่ได้ผ่านโทรศัพท์ฟุกกี้นี่โรแมนติกจังเลยดีจัง
พวกแกทำอะไรลงไปนะพวกแกฆ่าสามีของฉัน ขอให้พวกแกตกนรกหมกไหมแกฆ่าคนดีๆแบบเขาได้ลงคอนะพวกแก ฉันขอตายด้วยอีกคนเอาสิขับรถชนฉันเลยทับฉันให้ตายสามีฉันตายแล้วแล้วฉันจะอยู่ไปเพื่ออะไรเล่าชีวิตของฉันได้พังลงแล้วฉันไม่อยากจะอยู่ต่อไปแล้วนะนี่อย่าคิดว่าฉันจะกลัวคำขู่โง่ๆพวกแกนะฉันน่ะไม่สนใจว่าพวกแกน่ะจะเป็นคนรวยหรือคนดังมาจากไหนอยากโทรเรียกใครก็เชิญเลยแต่ว่าฉันน่ะไม่กลัวทั้งนั้นและฉันจะไม่ปล่อยให้พวกแกลอยนวลไปอย่างง่ายดายแน่ เพราะพวกแกน่ะคือคนที่ฆ่าสามีของฉันตาย ฉันน่ะขอสาปแช่งพวกแก ที่ฆ่าพวกเขาอย่าคิดนะว่าจะหนีรอดไปได้น่ะฉันไม่ได้พูดเพื่อตัวเองแต่ฉันจะขอนั่งต่อสู้เพื่อคนจนอย่างพวกเรา
นี่พอได้แล้วลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนะ หยุดสร้างเรื่องบ้าบอสักทีหนึ่งลากเข้าไปแล้วก็ใส่หัวไปซะเรากำลังไปสายอยู่หุบปากเลยทั้งคู่เอาตัวเข้าไปพวกฉันต้องรีบไปเข้าใจไหมไปได้แล้ว
ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ไปแล้ว ถ้าตำรวจมาที่นี่แล้วก็ เราไม่ได้คิดแผนเอาไว้ด้วยสิถ้าตำรวจมา
แล้วรหัสอะไรที่จะสามารถเปิดล็อกนี้ได้กันนะ ฉันรู้ว่ามันอาจดูงี่เง่า แต่ฉันเชื่อว่ามันน่าจะเป็นรหัสนี้ ขอดูหน่อยว่าใช่เอกสารพวกนั้นหรือเปล่านะ
ฉันน่ะจะขอ
พี่รัฐเรื่องนี้ทำฉันอารมณ์เสียนะตอนนี้ฉันสายมากแล้วทนายก็โทรตามฉันแล้วฉะนั้นฉันต้องรีบไปจัดการเรื่องนี้ด้วยนะเออไปกันได้แล้ว ทำไมถึงเปิดประตูไว้นะ ถ้าเปิดทิ้งไว้หรือว่ามีคนมาเปิดมันไว้นะ การผ่าตัดประสบความสำเร็จเดี๋ยวย่าก็จะถึงบ้านแล้ว
โอ้ดูได้สิคะมาถึงแล้ว
อ่า
คุณย่าคะ
อ่าอ่า
คุณแม่เป็นยังไงบ้างการผ่าตัดเรียบร้อยดีใช่ไหมคะ
ใช่แล้วการผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดีคุณแม่ต้องใส่แว่นตาไปสักสองสามวัน
นี่ดูแว่นตาสิฉันนะไม่อยากจะใส่แว่นนี้เลยแต่หมอบอกว่านะฉันต้องใส่ด้วยนะตอนนี้ทุกคนก็คิดว่าฉันใส่เพราะว่าแฟชั่นก็แล้วกันนะจะได้สบายใจกันไปนะ
แต่คุณย่าก็ดูแซ่บไปเลยนะคะ
หืม แหมเดี๋ยวเถอะปากนี่นะ
ใช่แล้วใช่แล้วบาบลีพูดถูก
ใช่ค่ะคุณพี่
ฮะ
บับลีนี่พูดถูกนะคะ
อืม
คงจะประมาณสักสองสามวันที่แม่ต้องใส่แว่นตาเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกแสงแดดก็นั่นแหละ
เออ
เออ
ไม่ไม่อย่า
คือ
ว่าแต่
ถอดออกครับแม่อย่า
เออว่าไงนะ
พี่ดีคะ
หืม
ไหนๆหมอก็สั่งให้ใส่แว่นแล้วงั้นเรามาทำให้พี่ดีได้ดูฮิปขึ้นดีกว่ามิตาลิช่วยอะไรหน่อยสิไปหาชุดให้พี่ดีใหม่สิชุดเนี่ยต้องเข้ากับแว่นตาหน่อยแล้ว
หืม นี่อินดูถ้าทำแบบนั้นละตบแน่เลย
คุณย่าคะเดี๋ยวฉันจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ คุณย่าคะแว่นสีขาวนี่ดูเร้าใจเมื่ออยู่บนใบหน้าของคุณย่าเลยนะคะนี่โอ้
โอ้โห
นี่พอเถอะหน้ามิตาลิเลิกล้อฉันสักทีเถอะหน้าให้ตายสิถ้าอาบีเห็นนะต้องล้อฉันหนักแน่เลย
โอ้
เออนี่ ใครโทรมากันเนี่ย
โอ้เป็นเบอร์แปลกรับสายแล้วดูสิคะว่าใครนะ
อ๋อได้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 
อ๋อใช่ใช่
ฮัลโหล
เฮ้ยคุณย่าคารอก
อาบีอาบีโทรมาน่ะนี่หลานเป็นยังไงบ้าง
เออผมก็สบายดีนะคุณย่าตอนนี้กำลังจะกลับแล้วกำลังขึ้นเครื่อง อีกสักพักก็คงถึงบ้าน
หลานจะกลับมาแล้วเหรอแหมเยี่ยมไปเลย
เดี๋ยวผมก็จะได้ดื่มชากับทุกคนแล้วนะครับ ใกล้จะ boarding แล้วล่ะครับ
กลับมาไวๆนะหลานรักย่าน่ะจะบอกให้พ่อครัวเขาเตรียมอาหารโปรดเอาไว้ให้เยอะๆเลยนี่ฟังนะย่าขอถามอะไรหน่อย หลานจะโอเคไหมถ้าย่าใส่แว่นน่ะ
แว่นเหรอ
เพราะว่าหลานบอกย่าว่าย่าน่ะคือขาล็อกสตาร์
โอ้ผมก็เรียกคุณย่าแบบนั้นตลอดแต่ทำไมจะต้องเอ่อใส่แว่นอันใหม่ด้วยล่ะครับ
ไม่มีอะไรหรอกนะแค่พักหลังน่ะตามันเริ่มพร่ามัวย่าก็เลยไปยิงเลเซอร์ต้อกระจก
หวังว่าจะไม่เป็นอะไรมากนะครับ
อ๋อนี่จ้ะทุกคนเนี่ยคิดถึงหลานมากเลยนะเราน่ะอยากจะให้หลานกลับบ้านมาไวๆเมื่อกี้นี้ทุกคนน่ะกำลังคิดถึงหลานแล้วหลานก็โทรมาพอดีเลยนะ
โอ้
คุณย่าไม่รู้หรอกผมคิดถึงมากแค่ไหนผมรักคุณย่ามากแต่เย็นนี้ก็คงถึงแล้วเดี๋ยวเราคุยกันตอนดื่มชาเย็นนี้นะครับผมจะเล่าเรื่องทริปบังกะโลให้ฟังด้วย
เออนี่ นี่คุณ นี่
จะอุ้ย
ขอคืนได้ไหม
เออตอนนี้ต้องวางแล้วครับ ขอโทษอีกสายได้ไหมหาปุรับอะ
นี่คุณพอแล้วนะเดี๋ยวผมตกเครื่องนะ
โถจะได้ไปไหนเล่า
อาบีน่ะกำลังจะกลับบ้าน
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ เออคุณพี่คะ
ฮะ
นี่เออฉันไม่เห็นปลาเกียร์เลยผู้รับแล้วก็ดีชาก็ไม่เห็น อะไรทำไมพวกเขายุ่งจนไม่มีเวลาอยู่กับพี่ช่วงผ่าตัดตาได้นะ
นี่เอ็นดูพวกเขาน่ะก็ต้องมีงานที่ต้องทำ มันก็เป็นแค่การผ่าตัดเล็กๆฉันก็ไม่ได้กลัวอะไรครอบครัวฉันก็อยู่ที่นี่
ใช่แล้วครับแม่
โอ้คุณพี่เราอยู่กับคุณพี่เสมอเราไม่เร็วเข้าไปเตรียมชากับขนมมาเร็ว
อาเลียกลับมาทำไมกันนะเนี่ย
ฮะกระเป๋าหายไปไหนนะ อ๋อยังอยู่นี่นะ สงสัยพวกเราคงลืมปิดประตูไปเอง ก็คงจะเป็นธนุสินะยายนั่นไม่เคยทำอะไรได้เรื่องเลย ทนายโทรหาฉันแล้ว เออฮัลโหล ค่ะ เออค่ะเราเออกำลังไปนะคะเราเกือบจะถึงแล้วล่ะค่ะค่ะเราจะถึงในไม่ช้า นี่พี่รัฐ ทำอะไรอยู่นะไปได้แล้วเราสายมากแล้วนะเร็วเข้า
เฮ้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 
นี่หยุดนะนี่
เฮ้
ฉันอยากพิสูจน์อะไรเป็นอะไรของเธอนะ
เดี๋ยวก่อนจะไปไหนเธอไม่ควรไปไหนทั้งนั้นฉันไม่ให้ไปเข้าใจหรือเปล่า
ไม่ได้ยินที่ฉันพูดเหรอ
นี่ธนุหุบปากได้แล้วนะ ไปยืนตรงนั้นไปแล้วก็ฟังฉันให้ดีด้วยพวกเราเนี่ยเหลืออดกับเธอแล้วนะเอาเงินนี่ไปเอาไปรักษาเขาและหัดมีมารยาทซะบ้างควบคุมอารมณ์ตัวเองหน่อยสิ
นี่ทุกคนดูสิเขาน่ะเผยท่าแท้ออกมาแล้วเห็นไหม เขาน่ะพยายามเอาเงินของเขามาฟาดหัวเราเพื่อปกปิดความผิดของเขาน่ะพวกเราล้อมเขาไว้อย่าให้พวกมันหนีไปได้ล้อมไว้เลยอย่าให้พวกมันหนีไปฉันขอสาปแช่งขอสาปแช่งเลย
ทำไม ล้อมไว้ทำไมล่ะฮะพวกนายถูกชนด้วยหรือไง ฉันให้เงินคนที่ถูกชนอย่ามาขวางฉันน่ะไม่งั้นจะขับชนให้หมดเลย
ตายแล้ว
อืมมาเลยมาเลย
ไป ถอยไปได้แล้ว
เกี่ยวไงดีเนี่ย
ไปก็ได้ อ๋อไม่นะเสียงสตาร์ทรถเราจะออกไปได้ยังไงล่ะเนี่ย